ก็อยู่หลังบ้านเนาะฝนตกตั้งแต่มื้อเช้านี่กะ ฝนก็เม็ดห้ามมาเฮ็บเลยทุกคนตกลงมาก็ไปเสร็จก็บ่ได้เนาะทุกคน ประมาณตอนเก้าโมงก็ฝนก็เช้าเนาะ ไปเฮ็ดบุญกันบ่ได้ไปซะบายขี้เกียจป่าได้ป่าถึงมองเลยทุกคน อืม ป่ามันก็ไหลไปตามห้องน้ำเลยทุกคนมันมาลิ่น เฮาก็มาลัดเอาตามนี่ ปึ๊บ นี่ ได้ปลาเข็ง ปลาเข็งน้อย สวัสดีทุกคนวันนี้ก็อยู่ในช่องสาวคำม่วนเมืองลาวคนเก่าคนเดิมทุกคน ตอนนี้ก็คือเฮาก็อยู่ที่เฮือนคือเก่าเนาะนี่ตอนนี้คือเฮาจะไป หาป่าประมาณนี้ แล้วเอากระดุงไปตึกป่าก่อน นี่ ก็ฝนตกแห้งเนาะทุกคน ก็เป็นมื้อนี้ก็เป็น วัน พฤหัสเนาะก็เป็นเวลาประมาณ สี่โมงจะเข้าห้าโมงนั่นเองทุกคนนี่อันนี้ก็จะเป็นกระด้งเนาะที่เราจะไปตึกป่านะทุกคน ก็อยู่หลังบ้านเนาะฝนตกตั้งแต่มื้อเช้านี่กะ ฝนก็เม็ดห้ามมาเฮ็บเลยทุกคนตกลงมาก็ไปเสร็จก็บ่ได้เนาะทุกคน ประมาณตอนเก้าโมงก็ฝนก็เช้าเนาะ ไปเฮ็ดบุญก็บ่ได้ไปซะบายขี้เกียจเฮ้ยขี้เกียจ ขี้เกียจแม่ <laughs> อ้าย ขี้เกียจ โอ้ยจะตื่นนะอันยังคนลุกเลย
มองไม่ใช่ ไม่เชื่อมองไปทางก็เอาหมอ
ไป ไปทุกคน
ไปอยู่คุณทาน
ทุกคนก็อาจจะตื่นเสียง ทุกคนก็ทุกคนก็อาจจะตื่นเสียงนะว่าเสียงเขาผัดเป็นวัดแน่เสียงเป็นวัดหากกันคล้ายๆเนี่ยทุกคนกับประมาณสองสามมื้อแล้วกับ เสียงสีแหบกว่านี้แล้วก็เสียงสีใหญ่กว่านี้อีกขันแขกก็น่าจะตื่นหมดหมู่บ้านแหละประมาณนี้ทุกคน เขาก็ตื่นคือเดียว ยามันโดดเข่าส่งเข่าเสือเนาะกี่เกียมกัน ไป ว่าสิไปเฮ็ดบุญทุกคนก็บ่ได้ไปซ้ำ ฝนตกแห้งเนาะ เฮ็ดขนมกันเฮ็ดกินละล้าเลยก็เลยบ่ได้ไปเสียทางนั้นเนาะ วันนี้ก็จะมา เปาะตึกป่านะทุกคน อุ้ยบรรยากาศโคตรดีเลยเดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศเนาะนี่ทุกคนบรรยากาศเนาะนี่ก็เป็นสายน้ำเนาะ ฝนตกแห้งทุกคนน้ำก็จนท่วมหมดแถวนี้นี่ นี่ อืม มื้อนี้ก็ว่าจะมาตึกเอาปลาซิวน้อย แล้วก็จะไปยามโต่งอยู่ทางพูนแหละพ่อของเฮาก็ได้ใส่โต่งเนาะ เห็นปลาซิวบอนเต็มเลยทุกคน ก็เลยว่าจะมา อ่านะ ตึกกระดุง ปึ๊บ เราก็จะปะอันนี้ก่อนเนาะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะพาทุกคนเลาะเบิ่งบรรยากาศก่อน นี่น้ำ เราก็ได้ใส่เกิบบูทเกิบโบกนั่นเองทุกคนเพราะว่าปิงเข็มปิงน้อยๆนั่นหลายหลาย โอ้ย เป็นตะยานอยู่ได้ทุกคน นี่เข่าของเราก่อนทุกคน ตั้งแต่ฝนตกมาอาทิตย์หลังนั้น ก็ยังไม่ได้เกี่ยวเลย ตอนนี้ก็คือล้มมาแล้วยังไม่ได้เกี่ยวเลย กะยานได้เกี่ยวเข่าเซน้ำเลยทุกคนแต่อีต้นต้นเข่าของเราเนาะ นี่ทางพุนก็ยังไม่ได้เกี่ยวเลยเขาว่าสิเกี่ยวตั้งแต่สุดนั้นเนาะที่ว่ามีแต่สองอยู่มันที่ยังมันเกี่ยวตอนนี้ก็คือยังไม่ได้เกี่ยวเลยทุกคน นี่ ทางพุนกับทางเทิงพุนเขาเจ้าก็ตึกป่าเนาะยินเสียงรถทอรถไถเนาะ เขาก็ตึกป่าตั้งแต่เขาเจ้าไปแต่เด็กๆทุกคนไปแต่เศร้าๆพุ่นแหละ ไปตั้งแต่เศร้าๆพุ่นยัง บ่ได้มืองานเลย อ้าวทุกคนตอนนี้ก็คือแม่ของเราก็มาแล้วเนาะนี่เรากำลังจะไปใส่หมอแล้วเราก็หั่นกระดูกไว้ที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจังหน่อยเดี๋ยวจะมายกเบิ่งเนาะว่า จะมีป่าหรือเปล่าเพราะว่าป่ามันลิ่นน้ำมันไหลมาเต็มเลย นี่แม่ของเรา <laughs> เรากำลังใส่หม้อ น้ำก็คือคักเลยทุกคนเดี๋ยวจะให้เบิ่งบ่อนนี้นี่น้ำมันไหลบ่อนนี้เนาะ ความมาคัก อันนี้ก็คือแม่ของเราจะใส่มองเนาะมือเสานี่ก็ได้ป่าปลาดุกเนาะแม่เนาะ ปลาดุกตัวบ้าใหญ่ๆเนาะเท้าแขนเนี่ยทุกคน ถือมอง แต่นี่ก็ปลาหลายหลาย
ปลาเค็งปลาทะเลไปกลู
เข่าก็บริเกี่ยวมาหาปลาเซ้ย <laughs> เขาก็เสียน้ำอยู่บนโซนอีก <laughs> เพราะว่าฝนมันตกตลอดเลยเฮาก็ตากอะจากในใดอยู่เนาะ ถ้ามันแดดอีกจักหน่อยก่อนคันบ่แดดก็น่าจะเกี่ยวแข่งฝนแล้วทุกคน ข้าวก็เหลืองมาแล้วนี่ เหลืองแห้งแล้ว ทางพุ้นยังพันเหลืองเนาะยังพันเหลืองไปไหนแต่แถวนี้จะเหลืองแห้งแล้ว เดี๋ยวจะมาลองยกกระดุงเบิ่งว่า จะมีปลาหรือบ่เนาะขอยกเบื้องเดียวเลยทุกคน อึ๊บ นี่ <laughs> ได้สามตัวสี่ตัว นี่ มันอยากหักแล้ว เด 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 <laughs> นักป่า ได้ป่าลายโอ้ทุกคนกระดุมมันหักขาตัวนี้มันก็บดีแล้ว ได้ไปเปลี่ยนคันใหม่ก่อนแป๊บหนึ่งนะทุกคน
ยังมีอยู่ด้วย
ขากระดุมหักแล้วทุกคนตอนนี้กับขากระดุมเฮากะ
คน
คงที่เนาะ <laughs> บุไปเสร็จแล้ว บ่หักแล้วนี่เราเปลี่ยนขาใหม่นะทุกคน ไปเดี๋ยวเราจะไป ยามโต่งกันเนาะ นี่ตอนนี้แม่ของเราก็ จะปักเสา ไม้ใส่มองเนาะ อันนี้ก็คือ หุ่น บ่แม่นหุ่น <laughs> เสื้อเสื้อแขนไหม <laughs> เจ้าเห็นยังไหมเจ้าสีหัวสามัคคีเถอะบ่ <laughs> อ๋ออันนี้ก็เป็นเสื้อของเราเองนะทุกคน เราก็หาเสื้อมาปักเนี้ยนั่นแหละ แล้วก็เสื้อของเรามาปัก <laughs> เสียงหัวก็จะแปลกๆนะทุกคนเพราะว่าเสียงอยากแหบๆเสียงอยากใหญ่ๆแหบๆเลยผมรู้สึกว่า นี่เราปักเนาะเราปักอันหุ่นไรกา หุ่นไรนกกระจอก ไปเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งนะทุกคน เบิ่งโต่งประมาณนี้เนาะบรรยากาศมันนี่ก็มืดครึ้มเลยทุกคน ไป เราก็ได้แปลงโสมแล้วทุกคน เปลี่ยนใหม่ <laughs> เมื่อกี้น้องส่งสีขาวพ้นถึงไหมคันกระดุงเมื่อกี้กับเปื้อนมาเลยแล้วก็เปลี่ยนส่งใหม่เปลี่ยนเครื่องใหม่เนี่ยแล้วก็มีของพร้อมเอาของมานำ ไป ไปหาปลากันจ้าทุกคน เสียงสักเปลี่ยนเปลี่ยนหน่อยนึงเนอะ <laughs> จะว่าภาษาอย่าง อู้ ป่าบอนแม่ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งโต่งกันนะทุกคน น้ำก็คือโคตรหลายเนาะ ตอนเช้านี่ก็น่าจะท่วมหมดเลยแถวนี้ทุกคน อันนี้ก็คือโต่งของ พ่อเฮาเอามาใส่ นี่ ลงเลย
คน
<laughs> หยดเราลง นี่ เป็นโต่งเนาะหวังว่าจะมีปลานี่หนองสระของเฮากับน้ำท่วมลาดลวดมาเลยทุกคน
เบิ่งว่า แม่ตุ๊กนี่
เดี๋ยวถ้ามาเบิ่งบอลนี้
มันหล่ม
ระวังเลยแม่เอ้ยระวังปีงนะ นี่ลุยเลยแม่ของเฮาปะ
ฟ้ามันหล่น
หวังว่าจะมี
มันหล่นออกมา มันหล่น
อืม
มันบอกเข้ากันนะ
ลองมายามโตมั้งนะทุกคน
มันมีพัดป่า
อืม มีบ้าเนาะ นี่มีเสย
สองสามตัว
ของเฮาก็ใหญ่เกินทุกคน กว่าหันมาเอาปลา ปลาคอใหญ่ มาเบิ่งกันจะได้หรือบ่ บ่มีซ้ำ
ที่ได้ป่า
บ่มีซ้ำเนี่ย มื้อเช้ากับแม่ของเฮาตะกระดุงนะทุกคนก็ได้ปลาจนบักหลายเลย จนได้เฮ็ดแหนม นี่ปลานะ
เหนื่อยใช่ปลาหน่อย
นี่ เจ๊เอาเอาเอา
เข้าใช่ไหม
เอาเอา จึ๊บ
มันทันลงนะ
มาได้ละ
น้ำแห้ง
ตัวเดียวนึง เนี่ยมัน
มี
นี่มีกุ้งพร้อมทุกคน
มีที่
กุ้งเต้น ปล่อย เพราะว่ามันบ่มี หุ่นป่ามันบอนอยู่พี่ทุกคน
ร้อน จริง
เฮาต้องไปเบิ่งกระดุงของเฮาพุ่นละ หูป่าคอ บอน
ปลาอะไร
นี่แม่ป่าบอนอีกแล้วอยู่นะ
บอนน้ำไหลตัวมันก็เจาะมันก็ไหล
มันบ่มี มันขี้ลักป่านะ สุดยอดเลยทุกคนป่าความมันขี้ลัก ไปทุกคนเห็นป่าทึกมองทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งป่าทึกมองกันจ้า เป็นป่าปก ปลาขาว เก็ดแลบ
เงินก็จะมี
อืม ในป่าแล้ว
มันมาตามมาแล้วมาเอาเป็นพุ่มเลยนะ ไม่ใช่
ในตัวเดียว ในตัวเดียวในข้อปลาทึกอีกแล้ว นี่ หมานจริงๆ <laughs> ถึกป่าได้ป่าทึกมองอย่างทุกคน อืม ป่ามันก็ไหลไปตามห้องน้ำเลยทุกคนมันมาลิ่น เฮาก็มาลัดเอาตามนี่ ปึ๊บ นี่ ได้ปลาเข่ง ปลาเข่งน้อย ไป อึ๊บ แน่ น้ำมันใสโพสมันก็เลยบอกมา จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน เพราะว่าน่าจะกลับไปใส่อยู่บนเก่าน่าจะดีกว่า เจาะป่านะทุกคน โอ้ ได้อยู่ พอได้ยังทุกคนเดี๋ยวนั่งท่ากันหน่อย โอ้ เต็มเลย เต็มเลยทุกคน จะให้เบิ่ง นี่ปลา เต็มเลย ไปเดี๋ยวเราจะเอาปลาก่อนแป๊บนึงนะทุกคนปลากันจ้า
เอา
นี่ก็จะเป็นปลาขาวเนาะ โอ้ เต็มเลย ได้อีกแล้วจะให้เบิ่งจ้า นี่ นี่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 โดนกระเดี่ยวกระเดี่ยวเลยเดี๋ยวออกเดี๋ยวเก็บก่อนแป๊บนึง จะเป็นประมาณนี้ทุกคน เอากับบตีงเนาะ เอากับท่ารอเวลาเนาะกันเลยได้ ไปเดี๋ยวเราจะมา ยามอีก เฮ็ดจะบ่เฮ็ดจะซีซีเฮ็ดบ่เหน่งเลย แหน่งกระดุงก่อนแป๊บนึง เอาประมาณนี้ บ่หลายปานใดสุดนี้ บาทได้บาทบ่ได้ มันก็มีบาทได้บาทบ่ได้ทุกคน บาทได้กันได้บักหลาย บาทบ่ได้ก็บ่ได้เลย จะเอาบ่ ป่ามันก็จะเริ่มขี้รักแล้วตอนนี้ เริ่มขี้รักแล้ว เดี๋ยวเขาจะย่อบ้านนี้แล้วกันแล้วนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ก็ค่ำแล้วเดี๋ยวเขาจะย่อแล้วแล้วก็เก็บกระดูกไป มีบ่หลายไปเลยทุกคน ไป หาที่ซับก่อน เราก็ได้เอากระดุงตั้งไว้แล้วนะทุกคน ป่าก็หาอะไรบ่มีป่าจักโตนี่ในหมอ มีแต่ธรรมศาสตร์ ยามแรงเนาะตะเวนคอย ตกจาก ตกตกผ่านผาประมาณนี้ นี่ บรรยากาศมื้อนี้ก็ เป็นบรรยากาศยามแลงที่น้ำท่วม เฮือน <laughs> น้ำท่วมอ่านเฮือนครัวประมาณนี้นะทุกคน นี่ อันนี้ก็จะเป็น คลองน้ำน้อยๆเนาะ เป็นแหล่งทำมาหากินของประชาชน <laughs> ของคนบ้านๆอย่างเฮาเนาะนี่ แต่อุดมสมบูรณ์ไปด้วย ปูปลาหน้าน้ำนี่ คลิปนี้ก็จะได้จบเพียงเท่านี้นะทุกคนมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาหาปอกหาปลาเนาะ ยามฝนที่เศร้าตกแล้ว ก็มื้อเช้าเนี่ยก็ฝนตก หมดเช้าเลย จนฮอดประมาณเก้าโมงฝนก็เลยแบบเศร้าๆแล้วทุกคน ก็ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลก็จนบ่ได้เนาะก็เลยบ่ได้ไปเฮ็ดขนมลาลาเนาะมื้อวานมื้อซืนนี่ก็ได้ มื้อนี้ก็ได้ตื่น เช้ามาก็ฝนตก แต่ตอนนี้เราก็ได้ปลาแล้วเราก็หาปลาเนาะพอได้อยู่ทุกคน นี่ เดี๋ยวจะให้เบิ่งซัดๆเนาะแจ้งๆเลย นี่ปลาที่เฮาหามาได้เนาะปลาใหญ่ก็ถึกมอง ปลาซิวแถวนั้นก็ ถึกอ่ากระดุงของเฮาเนาะ เดี๋ยวเมื่อเบิ่งเนาะมือเหมาะมือใหม่เฮาจะมายามเบิ่งเนาะ ว่าจะมีป่าหรือบ่เนาะทุกคนนี่ คลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะทุกคนวันนี้ก็มีโอกาสได้มาหาปอกหาปลาให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นเนาะแล้วก็เบิ่งบรรยากาศยามแลงของ บ้านเฮาเองทุกคนคลิปนี้จะขอตัวจบเพียงส่ำนี้นะทุกคนจ้าพบกันในคลิปต่อไปนะคลิปต่อไปเฮาจะ เฮ็ดอีหยังเนาะจะหาปลาหรือว่าจะเฮ็ดอีหยังก็ตามนะทุกคนก็อย่าลืมติดตามรับชมนะทุกคนคลิปนี้จะขอตัวลาไปก่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องปายคนนี้จ้าพบกันในคลิปต่อไปเนาะส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพร้อมกับธรรมชาติงามๆนะทุกคน พบกันในคลิปต่อไปจ้าบ๊ายบาย <laughs>